ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็สามารถเอาชนะจีนไปได้ เราก็ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าเราจะสามารถเอาชนะได้แต่วันนี้พวกเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเชียร์ต่อไปนะคะ อีกสองสนามสู้ Thank you.
ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ขอบคุณเราด้วย ขอบคุณตัวเองด้วย
ขอบคุณสตาฟขอบคุณโค้ชขอบคุณนักกีฬาที่ ฝึกหนักเขาเรียกว่าอะไรอะ work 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 hard
Play very hard
ใช่ขอบคุณขอบคุณในความอดทนของทุกคนมากๆค่ะวันนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆจากทางบ้านเลยค่ะที่เป็นกำลังใจพวกเราค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากมากๆเลยนะคะที่เชียร์เราวันนี้เป็นไงคะปังมากแบบไม่แบบสับแม่ไม่ได้คิดว่าจะชนะเลย แต่ว่าชนะนะคะ แล้วก็เขาก็เล่นดีเขาก็ตัดเราสุดฤทธิ์เขาก็พยายามที่จะทำลายเกมรุกของเรานะคะ ส่วนวันนี้เราก็ทำออกมาได้ดีนะคะ เพราะว่าทุกคนเล่นดีมากๆ แล้วเขาก็เล่นดีด้วยขอขอบคุณแฟนนะคะ ขอบคุณแฟนที่ไทยด้วยค่ะที่คอย support เราตลอดและเต็มที่มากขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบาย See you next week.